โอ้ยไปขัดขัดขัด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ F C ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ ก่อนอื่น ก็ต้องขอขอบคุณ ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ รวมทั้ง F C ทุกๆท่านที่ร่วมทำบุญกับหลวงปู่กบ นะคะ เป็นผ้าป่าสามัคคีนะคะ ที่ร่วมทำบุญกับหลวงปู่มานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ก็วันนี้หลังบ้านก็ยังไม่ได้กลับ
โอ้ยฉันนอกเนาะ
เราก็ยังอยู่ที่ศรีสะเกษเหมือนเดิมนะคะ วันนี้หลวงปู่ก็ติดกิจนิมนต์
อ๋อ
มีลูกศิษย์ลูกหานิมนต์
โอ้ยมาแนะนำตรงนี้ เอ๊ะจังสิถึงแล้ว
มาที่บ้านนะคะ
ไอ้บอกบอลมา
ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่กบนะคะ ก็ต้องแจ้ง
บ้านเจ้านายนายทหารอยู่
เอฟ ซี ก่อนนะคะว่าหลวงปู่กบเป็นคน เป็นเป็นเป็นคนที่เกิดที่ศรีสะเกษ แล้วก็บวชจำพรรษานะคะจำวัดอยู่ที่ศรีสะเกษนะคะทุกคนแต่ว่าท่านจะ มีลูกศิษย์ลูกหาที่นิมนต์ ไปอยู่ที่สวนธรรมรังสีของเรานะคะ ท่านก็ได้ไปประจำอยู่ที่นั่น แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ ทางวัด ต้องการพัฒนา ให้ เจริญ
ผมไม่รู้ปูถูกเยอะ
ขึ้นขึ้นไปนะคะ หลวงปู่ท่านก็เลยได้
หนาวติดแอร์มาไว้พอเลย
ผมบอกครับ
ทำผ้าป่าขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ
พอดีเพิ่นเกษียณเพิ่นก็มาซื้ออยู่ที่นี่ครับ
มา
โอ้ยก็สบาย
พัฒนาวัดที่ท่านจำพรรษาอยู่นะคะ
ครับก็นี่แหละครับจากวน
ไอ้
ก็
ของ
เออตำรวจทวน
ถ้าไม่ใช่ช่วงที่เข้าพรรษาท่านก็จะอยู่ที่สวน
แต่กี้มันเป็น โอ้ยถือตัวเอ้ย
ห้าแสนครับ
ถือถือ
ธรรมรังสีจำวัดอยู่ตรงนั้นนะคะแต่พอ
ผมผมไม่ได้ซื้อหรอกครับเพิ่นซื้อ
ท่านเข้าพรรษาท่านก็จะมาประจำอยู่ที่วัด
ถือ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  อาตมากับลูกหมอไส้หมอละพี่พร
ชำม่วงเนาะจำม่วง
หมอละพี่พรชัยศักดิ์นี่หมอมงคลชัยศักดิ์นี่
นะคะทุกคน ก็วันนี้
ละ
ก่อนจะกลับ
วัดเลย
กรุงเทพ ลูกศิษย์ท่านก็ได้นิมนต์มาที่บ้าน
นี่เบิด พี่น้องให้ว่าชัยศักดิ์นี่แม่งเบิด
นะคะ มาที่บ้านมา
อ่าอ๋อไอ้เป็นไอ้ผู้เป็นบอก
เอ่อ ถ้าเรียกตามภาษาชาวบ้านก็คือมาเหยียบมามามาดูบ้านดูอะไรอย่างนี้นะคะ ให้เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ในการให้อยู่เย็นเป็นสุขค้าขายร่ำรวยอะไรอย่างนี้นะคะ เราไปดูภาพกันนะคะ ว่าหลวงปู่ทำอะไรบ้างดูเรามาดูปู่กันนะคะ
ชัยศักดิ์น้องมือเหลือมมีตัวหลาย
ก็เลยมาจบจบมาก็อยู่บนเลยตั้งแต่ปีหนึ่งห้า
ปู่จะทำอะไรนะคะ เอฟซี มาดูกันก่อนนะ
อยู่จนห้าสิบ
มีของดีมาแจกอีกแล้วนะคะ
เก้าห้าสิบเดี๋ยวนี้ห้าสิบ แต่ผมออกตั้งแต่ปีห้าหก
เอาให้อาจารย์ที่ปลดเกษียณเออไม่มีอะไรมาฝากลูกหลาน
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรมาฝากลูกหลาน ใส่ได้ใส่แหวนวงนี้แล้ว ค้าขายอะไรจะร่ำรวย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 เราเพิ่งไปมาเมื่อคืนนี้ไปเยี่ยมวัดเนี่ยสวยไม่สวยก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
เราจะให้สีชมพู
ค่ะโอ้ยชอบชอบ
ไม่ต้องบอกก็ชอบ
ค่ะ
มีพัดลม
ใส่แล้วใส่เลย ไหนนิ้วไหน
ก็นิ้วไหนใส่ได้ จะเป็นนิ้วกลางหรือเปล่า
เอาไปล้างหน่อยนี่ไงเพราะว่าเราทำมา
หลวงปู่ไม่ค่อยได้พักเลย
สามสิบ สามสิบ สี่ปีแล้ว
ทำงานทั้งวันเลยเนาะ
อืมอ๋อ
ผมสังเกตเลย
อืม
ท่านมากเหนื่อยเหนื่อยมากๆ
จะ ใส่นิ้วกลางนี่แล้วมั้ง
อ่ะแบร์ ทำอะไรขายเลย
แต่เหนื่อยที่สุดก็คือตอนไปอาบน้ำให้ผู้หญิงผู้หญิงคนนั้น
สาธุ
ใส่ได้เลย
หนูไม่หนูไม่ได้ไปดู
ที่อาบสองครั้งน้องน้องได้อยู่ไหม
หนูไม่ได้ไปหนูดูค่ะ
น้องหยิบไหม
นิ้ว ข้างนี้ก็ได้
ใส่
ท่านเหนื่อย
ข้างนี้
นิ้วนี้อะแม่
มาก
ตัวนี้เหรอนี่ชี้ชี้เอา
น้อง ค่ะ มีอำนาจนะคะ
เออชี้เลย
ชี้อะไรเป็นอะไรนะเนี่ย
เนี่ย
ชี้เป็นห
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ู
โอ้ยสวยเลย
เนี่ยเนี่ย
มีอำนาจ
ใส่ไว้ไม่ต้องถอด
ไม่ต้องถอดนะเอาขาย
ใส่ อืม
แต่น่าจะใส่มือขวานะ
มือซ้ายใส่มือซ้ายได้เลยนะแต่จะจะแน่นไปนิดนึง
น่าจะใส่มือขวาถ้าเกิดหลวงปู่ไม่ให้ถอด เพราะมือซ้ายล้างก้น
นะ
น่าจะใส่มือขวา
ก็เวลาเราเข้าห้องน้ำเราก็ถอดค่ะ
เนี่ย
เราก็ใส่
หลวงปู่ไม่ให้ถอด
อ๋อโอ้ยไม่
หลวงปู่ไม่ให้ถอดต้องวงใหญ่กว่านี้แล้วถ้าใส่
นี่มานั่งนี่ดิ นั่งนี่มีพัดลม
ใส่
อืม
นั่งกาแฟไหม
ข้างขวาไม่ให้ถอดใช่ไหมคะ
เออ นั่นแหละก็เลย
ตอนนี้ก็เริ่มแน่นฝึก ถอดมา
ถ้าเผื่อไม่ไปพระป่าเสร็จเลยไม่รู้จักอะไร
ไม่รู้จัก
อ่าอะไรเนี่ย
ผมก็ไปไปบ้าน
ก็เป็นบุญถึงเวลาเนาะ
อ่ามามา
ที่แบบไปบ่อยปู่
พ่อ
พ่อพ่อพ่อนพพ่อ
ไปเจิมรถเหมือนกัน
ท่านท่าน
พงษ์นพนพ
ครับ
ท่านท่าน
พงษ์
ครับ ชื่อนพพงศ์ครับ
มันชื่ออะไรเราก็ไม่รู้
ครับเรียกพงษ์เฉยๆก็ได้ครับ
เราเราเราอยากให้
ครับ
เราให้เพชรไอ เพชรน้ำมันก๊าซ
ครับ
เพชรน้ำมันก๊าซเปิดดูในไอ้ทูเลยนี่วงใหญ่ใส่ได้
ครับ
ใส่ตลอด
ตลอดครับ
อ่าใส่ตลอด
โอ้โห ไม่
อืม
ใส่ตลอด
เคยเคย
สวยเลยนะพ่อ
ใส่ตลอดเอาเม็ดใหญ่ผู้ชายต้องใส่เม็ดใหญ่
พอดีป่ะ โอ้ย
นี่
พ่อนิ้วข้างนู้นนะพ่อ
โอ้นี่พอดีเลยนี่
นั่นแหละก็บอกพอดีมันไม่มีนี่
ข้างนี้พอดี
ปู่คัดสรรแล้ว
โอ้ยเนี่ยเนี่ยก็ถนัด
ไม่มีใครได้ไม่มีใครได้แล้วถ้าป้าแตนมา เดี๋ยวจะได้อีกเดี๋ยวจะพาไปเอาที่วัดเลย
นี่นะคะสวย อืม
มาหมดลูกหลาน
ครับ
ถ้าถ้าอาตมาอยู่ที่ไหนก็เข้าไปหมด
ค่ะ
ครับ
นี่แหละมา
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เขามาทำไม
มาแผ่บุญทางนี้อ่ะ
เขา น้องเขาก็ โทรมาบอกว่าเขาจะทอดผ้าป่า ผมก็บอก
ไปชัยนาทเขาพูดคำเดียวนะไปชัยนาทเขาพูดคำเดียวเลย
ครับ
ถ้าไม่แจงเรา เดี๋ยวรู้เรื่อง
ครับ
พี่น้องตาย เราเป็นพ่อเขาเราไม่ไปได้ยังไง
ครับ
เออบอกบอกเขาเลยบอกว่าเราเป็นพระน้อยๆแต่เราจะไป
ผม ครับ
ค่ะ
ผมตัดไส้พอดีครับผมเป็นติ่งในลำไส้ใหญ่
เออ
อ๋อที่ขวัญชัยที่ว่า
ขวัญชัย
น้องเขาเสีย
อืมน้องน้องชายน้องชายที่ร้านข้าวต้ม
ครับ
เขาพูดให้ฟังอยู่เขาบอกไม่นึกเลยนะว่าปู่จะเมตตาขนาดนี้ไป
เป็นกุ๊กครับ
ไปเป็นเจ้าภาพให้
ครับ
อืม
ก็พระใจก็ พี่ชายเขา
อ่าฮะ
ที่ว่าจะสึกนะครับที่ว่าหลวงปู่
อ่า อ่าไม่ให้สึก
ครับไม่ให้สึก
ตีสองที
ครับ
ตีสองที
ครับ
ไอ้โต๊ะอย่างนี้พังไปเลย
ครับ
ไอ้ห่ามึงมาจากไหนมึงมาเข้าสิงเขานี่
อ๋อ
เป็นพระมึงยังมายุ่งนะวุ่นวายนะไอ้ห่าอยากกินของดิบ
อ๋อเห็นเห็นอาทิตย์ เห็นอาทิตย์เล่าให้ฟังอยู่ครับ
เออ ตั้งโต๊ะอย่างนี้ล้มก็ยังกระจายไปเลยเหมือนไอ้เมื่อวานนี่ เหมือนกัน อ่าก็บอกว่าไว้ที่
อ่า อ่า
หลวงปู่พูดเลยครับ
วันนี้อาตมาได้มีโอกาส ถูกนิมนต์มาที่สี่แยกบ้านจาน บ้านสี่แยก
ครูต้อย
ก็ได้บ้าน
ครูต้อย
ครูต้อยที่ท่านเกษียณไปแล้ว
ครูครูครูต้อย อ่าครู
ท่านได้นิมนต์มาทำใหม่ผลิตภัณฑ์ มาดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ท่านขายอยู่ถ้าเอฟ
อันนี้กาแฟ
ซี ตัวไหนคนไหนอยากได้ก็ เชิญถามครูต้อยได้นะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวนี้อีกอะไร
อ่ามีสามตัว
เนี่ยอ่าเนี่ย อาจจะ
เอส พี เอ็ม โฟร์
อ่า
อันนี้ผลิตเองเหรอคะ
ไม่ค่ะมี
อันนี้ท่านก็เอามาจำหน่ายอะไรอะไรนะ
ไปไปรู้จักมาค่ะ มาแนะนำ
ขอขอบคุณ เอฟซีที่กกอกของในนามของลุงพลที่ชาวคณะ
ก็จะกับ กับสายเส้นอีก
ที่มาจาก บ้านบางเยี่ยม อาตมาดีใจที่สุดเลย ถ้ามาวันที่แปดที่เก้าอาตมาจะพาไปเที่ยววัดถ้ำแก้ว เดี๋ยวจะพาไปรับของดี ทุกสิ่งทุกอย่าง จะไปรับแหวน จะจะเปิดกุเอาแหวนของเมืองบางบทให้ แบบสวยงาม เป็นแหวนแบบนี้ให้ทุกคน เอฟ ซี
สีเขียวสวยอะทำไมหนูไม่เห็นสีเขียวอะ
ทุกคน ทุกคนนี่เหมือนอาตมามอบให้คนนี้
แต่สีเขียวมีแต่วงใหญ่
ค่ะ
นี่นี่มอบให้มอบให้หลังบ้านทนาย นี่หลังบ้านทนาย
อ๋อ
นี่
สีเขียวสวยอะปู่ไม่มีวงเล็กเหรอ
เออ อาตมามอบให้ก็ขอบคุณ เอฟ ซีทุกๆท่านนะวันที่แปดที่แปดลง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 วันที่เก้า
หนูไม่เห็นสีม่วงเลย สวยมากเลย
ที่แปดที่เก้าก็
กรกฎาคม
นะฮะ
ครับแปดกรกฎาคม
ก็ตอนนี้มอบแหวนให้ลูกหลานอยู่
โอ้ยสีนี้สวย
ขอบคุณเดี๋ยวรายงานไอ้ไอ้การเคลื่อนไหวยังไงของไอ้บัญชีเดี๋ยวอาตมาจะ
สวย
โอ้
เช็คให้ดูอีกทีนะ
ปู่ให้หนูสีขาวแต่หนูชอบสีอันนี้
ขอบคุณทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกและทั่วประเทศไทย ขอบคุณที่เมตตากรุณาวัดอัมพวันวนาราม ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย อาตมาก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรมันปลาบปลื้มในใจ ขอบคุณทุกท่านที่ เอฟ ซี อาตมามีแต่ใจนะมาบ้านอาตมาไม่ต้องกลัว ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้หมดทุกอย่างอยากฉันทุเรียนมาอีกรอบนึง รับรองไม่ไม่มีหมดไม่มีหมดถ้าเจอหน้าเราไม่มีหมดนะลูกนะ ฝากบอกลุงพลด้วย วันหลังเอารถคันใหญ่ๆมาใส่ <laughs> ผลไม้จะพาเข้าสวนนู้นสวนนี่สวนนี่ทุกสวนเลยเพราะว่า ไอ้วันนั้นมันพาไปไม่ได้เพราะว่าญาติโยมลูกศิษย์ลูกหามาทั่วทิศสารทิศด้วยลูกนะขอบคุณเดี๋ยวว่างเราจะลงไปเยี่ยมเราจะไป ต่อ ต่ออ่า อะไร
วัดถ้ำแก้ว
หลวงปู่ปาริจิตค่ะ
พญานาค เดี๋ยว วันไหนว่าง ลุงพลป้าแตนก็ ไอ้รายรายงานมานะอาตมาจะไปต่อเติมหลวงปู่ปุริจิตนะ อ่า หลวงปู่ให้ เนี่ยสิ่งไหนที่ว่าเขาท้าทายลุงพล เขาหาว่าลุงพลทำไม่ได้ป้าแตนทำไม่ได้อาตมาจะพาทำและก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จด้วยนะลูกขอบคุณด้วยนะสาธุสาธุ วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์
สำหรับคลิปนี้นะคะ หลังบ้านทนายลุงพลจะขอลงไว้แค่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ